ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็จะมาทำเมนูที่เรา ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับเป็นเมนูที่ทำง่ายครับแต่ว่าต้องใช้เวลาครับ และเมนูนี้ก็คือเมนูไข่พะโล้ครับ เมนูไข่พะโล้ครับก็เป็นเมนูที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับและวิธีทำก็อาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างครับ และวันนี้ครับเราก็จะมาทำเมนูนี้กันครับ ครับอันดับแรกครับท่านผู้ชมครับเราก็นำน้ำตาลปี๊บครับ ลงไปเคี่ยวก่อนครับ วันนี้ไข่พะโล้ก็เราจะใช้หมูประมาณครึ่งโลครับแล้วก็ใช้ไข่ประมาณสิบฟองครับ ครับเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับหนึ่งช้อนพูนๆครับท่านผู้ชมครับ ครับ แล้วก็เคี่ยวครับจน สีน้ำตาลเข้มครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเคี่ยวจนสีน้ำตาลเข้มครับออกไปทางเกือบเกือบไหม้ครับ ครับแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลจนเกือบไหม้ครับท่านผู้ชมครับ นี้น้ำตาลของเราก็เคี่ยวเกือบจะได้ที่แล้วครับ ในช่วงที่รอครับเราก็ไปผัดเครื่องพะโล้และสามเกลือกันครับ ครับเราก็นำสามเกลอลงไปผัดก่อนครับท่านผู้ชมครับ สามเกลอนี่ก็จะประกอบไปด้วยกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่ผงพะโล้ลงไปครับรวมทั้งเปลือกไม้ต่างๆด้วยครับ ครับก็ใส่ลงไปผัดด้วยเลยครับ ครับแล้วก็ใส่ผงพะโล้ลงไปครับ ครับก็ผัดจนหอมครับแล้วก็ ไปเทใส่ในหม้อพะโล้ครับ ครับตอนนี้น้ำตาลของเราก็ สีออกน้ำตาลเข้มครับก็เกือบไหม้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เราก็ใส่หมูลงไปครับ หมูวันนี้ผมใช้หมูประมาณ สี่ร้อยกรัมครับ ก็เป็นหมูสามชั้นครับ ครับแล้วก็ใส่ผงพะโล้และสามเกลือที่เราผัดครับลงไปครับ ครับ ครับแล้วก็คนให้เข้ากันฮะ ครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปครับไข่วันนี้ก็ใช้ทั้งหมดสิบฟองครับ สำหรับไข่ที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นไข่ไก่ครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็เติมซีอิ๊วลงไปครับ ซีอิ๊วก็ ใส่ไปครับ ครับซีอิ๊วก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนกว่าๆครับ ก็ไม่ถึงหนึ่งช้อนดีฮะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับประมาณหนึ่งช้อนครับ ครับแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ ครับ ใส่ไปค่อนหม้อเลยครับเป็นหม้อวันนี้ที่ใช้เป็นหม้อเบอร์ยี่สิบสี่ครับ ในขณะที่เราเคี่ยวครับ พอมีฟองครับเราก็ต้องตักออกครับ ครับเราก็ต้องตักฟองออกให้หมดครับ ฟองนี่ก็จะเป็นพวกไข่ของหมูครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็พอน้ำเดือดแล้วครับ ก็มีกลิ่นหอมครับท่านผู้ชมครับ ครับหลังจากที่เคี่ยวจนได้ที่ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะปรุงรสครับด้วยคนอร์รสหมูครับหนึ่งก้อนครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนครับไม่มีคนอร์ครับ ส่วนมากก็ใช้แค่ผงชูรสครับ ผงชูรสอย่างเดียวครับ ความเค็มก็อาจจะเติมตามเพิ่มในเรื่องของเกลือฮะ ตอนนี้ก็เคี่ยวทิ้งไว้อีกนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้ที่ ครับหลังจากที่เราเคี่ยวทิ้งไว้ครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้พะโล้ของเราก็ได้ที่แล้วครับ ครับตอนนี้ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งรสชาติก็กำลังพอดีครับ ก็เติมผักชีลงไปครับท่านผู้ชม ครับเติมผักชีเข้าไปเพิ่มความหอมครับ ครับและตอนนี้พะโล้ไข่ใส่หมูสามชั้นของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ก็สามารถตักใส่ชาม ทานได้เลยครับ